กล้วยมาแล้วเจ้าเสียงหน่อยเจ้า เออเอาไป เอาเดี๋ยวให้แจงไปนอนดีกว่าทุกคน รับลงไปแล้ว นอนลงไป นอนลงไปแล้วนอนนอนนอนรับลง ไม่ใช่รับลงไป รับลงแล้วรับ สั่งได้สั่งได้รับเร็ว รับลงไปเสียงด้วย อยู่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 เสียงด้วยเสียงด้วย เสียงก่อนเอาอยู่อยู่อยู่ เสียงดีๆแล้วเสียง เสียงดีๆ เอาเดี๋ยว เสียงก่อน เสียงก่อนเร็ว เสียงก่อนเร็วเอา ต้องยืดเลยนะเอา เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งเอาเอานั่งดีๆแจ๊บลง แจ๊บลงเอา กะว่าจะนั่งสวยๆสักหน่อย คนเหลือแจ๊บลงแน่นั่งลงดีๆเดี๋ยวแจ๊บลง แจ๊บแจ๊บลงแจ๊บ นั่งลงเอาพอพอพอพูดทุกแล้ว พูดทุกเรานั่งไปมานั่งหาไปเลย พูดทุก ลงดีๆนี่สวยไหมล่ะทุกคน ไหน สูงหมดสูง สูงหมดสูงสูงให้สูง สูงแล้วเสียงมาแล้ว กวักเสียงกวักได้กวักด้วย กวักก่อน เสียง เสียงเร็ว เสียงดีๆเดี๋ยวนั่งขาก่อน เสียงเร็ว เสียงเร็วเสียง เสียงดีๆเร็วเสียงก่อน เสียงดีๆเร็ว พูดสูง สูงพูดสูง สูง สูงดีๆเสียงดีๆเสียง เสียงแล้วเสียง เสียงแล้ว เอาพาบอลเลยเด้อ ไปเจ็บเป็นของเขา แฮ่ น่ารักไหมล่ะครับผม กล้วยให้กินแล้วจะมาดึงทำไมเก้าอี้ดิฮะดิฮะ ใช่ไม่ได้ทำแบบ ฮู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  หลับลงน่ารักนะครับผมหลับลง ไปแจ๊บลงก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แจ๊บลงยังไงแจ๊บแจ๊บยกขาสูงด้วย แจ๊บก่อนแจ๊บ แจ๊บก่อนนั่งลงนั่งลง เออนั่งลงแล้วสูงด้วยสูงสูงยังไงสูงก่อนสูง สูงสูงบนสูงด้วยยังไม่บนเลยบนเออบนสูงด้วยเออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนั่งลงสูงด้วยนั่งลง นั่งลงแล้ว สูงบนสูงด้วยบนบนบนยังไงบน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 สูงด้วยไม่เอาไม่เอาไม่สวยเลย โอ้ยตกสอง เอ็งจะรีบไปไหนนี่จุ๊บแจงนะเอ็งจะรีบไปไหนนี่ ฮะหนูจุ๊บจะรีบไปไหนเนี่ย เอาเอาตกไปแล้วก็อีกเก็บบนสูงมา บนมา ขอบคุณครับอืม เสียงก่อน กวักโยกหัว เฮ้ยกวักโยกหัว โยกด้วยโยกหัวโยกหัวเราได้หัว เราได้เราได้ก่อนเราได้โยกหัวโยกหัวเราได้ กล้วยมาทำอะไรก็ได้นะครับทำได้หมดครับผม หากินง่ายแท้ ยกเก้าอี้ให้เนี่ยเอาเก้าอี้ทำเก้าอี้ล้มแล้วก็เก็บให้ก็ดูนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจงจะทำเก้าอี้ล้มนะครับผม ปึ๊บ เอาเอาเอาจะทำยังไงต่อเอาเอา เอาจะทำยังไงต่อเอา เปิดตำนานเก้าอี้บินบ่ เปิดตำนานเก้าอี้บินไหมทุกคน ฮึฮึ ฮึ ฮึเปิดตำนานเก้าอี้บินไหมเนี่ยดู เอา แล้วมาอย่างนี้จะนั่งยังไง ฮะ ฮะ